สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของงานคีมตัดท่อจาก Knipex นะครับซึ่งทาง Knipex เขาได้ออกมาหลากหลายรุ่นด้วยกันนะครับผมรุ่นที่1นะครับจะเป็นใน2ตัวที่เป็นแบบไซส์เล็กแบบนี้นะครับความยาวก็อยู่ที่220 มิลด้วยกันไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับระยะในการตัดนะครับเขาจะเริ่มต้นตั้งแต่ 6 ถึง 35 มิลด้วยกันนะครับสามารถตัดอุปกรณ์ต่างๆได้เลยไม่ว่าจะเป็นท่อทองแดงหรือว่าท่อสแตนเลสในเรื่องของตัวฟังก์ชันต่างๆเป็นระบบแบบ auto นะครับซึ่งจะแตกต่างจากรุ่นก่อนๆเขาจะมีฟังก์ชันคือ auto นะครับผมก็คือเราเพียงแค่เรากดฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับฟังก์ชันนี้นะครับสไลด์เข้าหาชิ้นงานนะครับในส่วนของงานตัดท่อต่างๆครับพอชนกับหน้างานเสร็จปุ๊บเราก็ทำการปล่อยนะครับพอปล่อยเสร็จปุ๊บเราก็ทำการหมุน1ครั้งแล้วก็สวิงครับจนกว่าท่อจะขาดเขามีในส่วนของตัวใบมีดนะครับผม มีใบมีดตัวนี้เพิ่มมาอีก1ใบนะครับรวมเป็น2ใบครับวิธีการเปลี่ยนเพียงแค่เรากดสไลด์ตัวนี้ขึ้นมาระดับกลางนะครับผมเราดันในส่วนของตัวนี้ออกนะครับกดสลักตรงนี้ออกครับก็ทำการปลดวงล้อที่อยู่ด้านในนะครับผมแล้วก็สลับเปลี่ยนกับตัวด้านล่างได้ครับ ตัว spare part ของเขาจะอยู่ด้านท้ายนะเพียงแค่เรากดตรงนี้ออกมานะครับผม ก็จะเจอใบมีดอีกหนึ่งตัวที่เป็นแบบใบสำรองของเขาเวลาเราตัดท่อเสร็จแล้วนะครับผมนะเราสามารถลบคมที่อยู่ด้านในได้ครับเพียงแค่เราปรับมาอยู่ในส่วนของตัวนี้นะครับผมเราสไลด์ขึ้นเลยนะครับแล้วก็ทำการคว้านเพื่อลบคมได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นใช้งานค่อนข้างคล่องตัวเลยทีเดียวนะครับผมวิธีเก็บเรากดตัวนี้นะครับผมนะก็จะเด้งออกหากันปุ๊บ ครับแล้วก็สามารถเก็บไว้ในอุปกรณ์ต่างๆที่เรามีนะครับผมจะเป็นรุ่นที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับผมตัวนี้นะครับความยาวก็อยู่ที่260 มิลนะครับก็ถือว่าไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปขีดความสามารถของเขาสามารถตัด สูงสุดถึง76 มิลด้วยกันก็สามารถตัดท่อได้ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับส่วนเทคนิคในการตัดเพียงแค่เรากดตัวนี้นะครับ1ครั้งนะครับส่วนตัวนี้มันจะเป็นแบบเด้งออกนะครับแบบนี้ แล้วก็ทำการเอาท่อใส่เข้าไปไม่ว่าจะเป็นท่อทองแดงท่อสแตนเลสต่างๆที่เราอยากจะทำการตัดนะครับพอเราวางท่อเสร็จปุ๊บนะให้แนบกับวงล้อในส่วนตัวด้านบนนะครับแล้วก็ทำการดันเข้าไปนะครับให้ชนนะครับ1ครั้งแล้วก็ทำการหมุน1ครั้งแล้วก็ทำการสวิงนะครับจนกว่าตัวท่อเราจะขาดนั่นเองครับเขามีในส่วนของตัวอุปกรณ์ลบคมมาให้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ครับที่ Gear Garage